สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสาร ความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ปีการผลิต 2563/2564 นะคะ คาดว่าจะมีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและลงมติในการประชุมครม.วันอังคารที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะ สำหรับเงื่อนไขที่สำคัญเงินช่วยเหลือ 120 บาทต่อตันอ้อย จะช่วยเฉพาะชาวไร่ที่ตัดอ้อยสด ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล ต้องจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยกับสอน.และมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ชาวไร่คู่สัญญาส่งอ้อยกับโรงงานน้ำตาลนะคะ หมายเหตุนะคะ รายละเอียดอย่างเป็นทางการให้อ้างอิงผลการพิจารณาและมติจากคณะรัฐมนตรีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ